โอ้งัวผมหายครับผมกำลังมาตามเห็นนี่ครับ
เห็นแล้วบ่
ครับตัวดำนั่นครับตัวดำผุด
เจ้าจึงว่าจะได้บ่ล่ะ
โอ้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหัวหน้าครับครับ
บ่ ตามเห็นแล้ว
ครับผมน้ำ
เป็นยังไงล่ะเพิ่นขึ้นบ่ล่ะครับ
มัน มันหายมันหายแต่ มันหายแต่วันศุกร์ครับ
เออตัวใดตัวใด
พี่พี่ครับมาพี่ตัวดำครับพี่ นี่นี่นี่
เอาแล้วครับตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับ สวัสดีปีใหม่นะครับ มาแล้วครับมาแล้ว หลังจากที่หยุดปีใหม่ไป หยุดเหิงโกโม ตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับเปิดบริการแล้วนะครับเป็นมือแรกวันที่ยี่สิบสามนะครับมกรา ถ้าไม่ได้งานธรรมดาปิดปีใหม่มือสองมือจมนะครับแต่ตลาดนี้ปิดให้เลย เกือบเดือน เปิดบริการมือแรกนะครับตลาด กับพ่อประมาณนะครับถือว่าบ่ทันหลายเป็นไดนะครับ พี่น้องก็กำลังสงสัยอยู่ว่าเปิดอีหลีบ่ นะครับ งัวผูเลยนะครับรุ่นรุ่น เฒ่าแก่มาตบดากไปหลายแล้วนะครับตอนนี้ก็ มีงัว หลายอยู่นะครับ หลังจาก ปีใหม่มานะครับเดี๋ยวสิพาพี่น้องไปสอบถามราคานะครับว่าราคางัว พ่อไปได้หรือมันยังแพงคือเก่า อ่าราคางัวผมโมโหนะครับอยู่กับคนขายเดี๋ยวสิพาไปถาม บรรยากาศช่วงเช้านี้นะครับหกโมงกว่าๆคนหลายนะครับคนซื้องัวหลายนะครับมื้อนี้สังเกต พ่อค้าก็ยังลังเลนะครับ เอาเดี๋ยวพาพี่น้องเข้าไปเบิ่งบรรยากาศด้านในนะครับ ด้านนี้นะครับเพิ่นกำลังหุ่มกันนะครับมีเหตุการณ์ยังน้อ
โอ้งัวผมหายครับผมกำลังมาตามเห็นนี่ครับ
เห็นแล้วบ่
ครับตัวดำนั่นครับตัวดำผุด
เจ้าจึงว่าจะได้บ่ล่ะ
โอ้รับรองร้อยเปอร์เซ็นต์ครับหัวหน้าครับครับ
บ่ ตามเห็นแล้ว
ครับผมน้ำ
เป็นยังไงล่ะเพิ่นขึ้นบ่ล่ะครับ
มัน มันหายมันหายแต่ มันหายแต่วันศุกร์ครับ
เออตัวใดตัวใด
พี่พี่ครับมาพี่ตัวดำครับพี่ นี่นี่นี่
เอาแล้วครับตลาดนัดโคกระบือวารินชำราบนะครับ
เออ
งัวเสีย
กำลังมาตามเห็นครับ
เป็นงัว งัวไทยกลางนะครับสีมุ่นมุ่นมุมมุม
นี่แหละครับ
ไอ้เพิ่นมาเป็นงัวเพิ่นนะครับเพิ่นมาตามพ่อ
รับรองครับร้อยเปอร์เซ็นต์ครับ
ร้อยเปอร์เซ็นต์นะครับ
ครับผม
เอา
นี่ละผมนี่ละครับ โอ้มัน นี่ละผู้คนเสีย
เรื่องเล่าเดี๋ยวรอชมต่อไปนะครับว่าสีสรุปจังใดนะครับ
น้องเอี้ยงน้องเอี้ยง
ว่าเป็นงัวเพิ่นแถ่บ่เพิ่นมาตามงัวเพิ่นเด้อนะครับไอ้มาจากไส
ผมมาจากอำเภอน้ำเกลี้ยงครับศรีสะเกษ
มาจาก อำเภอน้ำเกียงศรีสะเกษนะครับมาตามหางัวอยู่ตลาดนัดโคกระบือวาริน
ครับครับ ครับ
พ่องัวเจ้าของอีหลีนะครับ
ครับ
จำได้ว่าสัน
จำได้แน่นอน
เอาก็
น้องเอี้ยงลูก
เจรจากันเอานะครับ
ครับ
ตกลงกันเอา ตอนนี้ก็ถือว่า พี่น้องชาวงัวมา หุ่มเบิงหลายก็หุ่มเบิงงัว แล้วตอนนี้ เจ้าของงัวเพิ่นก็ว่าเพิ่นซื้อมาเนาะบัดนี้เอ้า ของอ้ายบ่
เจ้าหูจักอยู่บ่บ้านอันอันเจ้าผู้ผู้ผู้เจ้าของงัว
ผมโมโหแล้วผมก็
มันก็บ่แน่ได้
อยู่กระแส
คนลักมามาขายต่อยเพิ่นเพิ่นมีใบได้บาทนี่
ไป
เขาอ้ายบ่
เอาไปซื้อขายเพิ่นเบิ่งแหน่โซ่เพิ่นแหน่หั่น
นี่เป็นเจ้าของงัวนะครับเพิ่นซื้อขายต่อมาเด้อนะครับนี่มีใบซื้อขาย จากตลาดไหนครับ
จากกันทะลัก
จากแยกการช่างกันทะลักนะครับเพิ่นซื้อขายมานะครับ เอา
คนซื้อบ่ได้ลักเด้อ
คนซื้อมาบ่ได้ลักนะครับ
เออ
อ่าแต่ว่า คนลักมาขายนั่นบ่ฮู้ไผบาดนี้เอา เรื่องราวเป็นไปจังไดครับ สรุปเหตุการณ์นี้ก็คือ คนลักไปขายตลาดการช่าง บัดนี้ในห้อยเพิ่นซื้อต่อมานะครับมีใบซื้อขายเพิ่นมาขายตลาดวลินต่อ เพิ่นพามาพออยู่ตลาดวลินเป็นงัวเพิ่นนะครับ
แต่ว่าเพิ่นซื้อมาจากกันทะลัก
นั่นแหละครับเพิ่นซื้อมาจากแยกการช่างกันทะลักในห้อยเพิ่นซื้อต่อมา แล้วคนลักมามันผู้ใดระบาดนี่
บ่ฮู้ครับ
บ่แม่นพี่น้องผู้ใหญ่บ้านบ่บัดนี้ เอาสืบสาวเล่าเรื่องต่อไปนะครับ
งัวจักโตเขาจะได้ลักของเจ้ามา
งัวมันสี่โตว นี่ลูกลูกติดแม่มันเสียไปผูกไว้หน้าครับไปผูกไว้หน้าตอนประมาณสิบเอ็ดโมงสิออกไปตักน้ำมันกินบ่เห็นเสียขาด เขาตัดมันก็ขาดนะเสียกใหญ่เสียกน้อยบ่ขาด
อยู่บ้านได้ครับน้ำเกี้ยง
ผมอยู่หนองบางครับ
บ้านหนองบางเนาะ
หนองบาง ครับผม
แจ้งพยาบาลแล้วบ่ครับ
แจ้งตำรวจแต่งผู้ใดเมื่อล่ะครับ
แจ้งเบิดแล้ว
ครับผม
เอานะครับงัวผูกไว้ทงมันเสีย
ครับ
เอาพี่น้องอย่างัวไปลามทงแล้วบัดนี้
ครับลำลามต้องเผาน้ำแน่ต้องเผาน้ำแน่
เอาโซ
ครับครับ
โซกับบ่อยู่ป่ะ เอาได้ครับเพิ่นลามไว้ทงนะครับเหตุการณ์งัวเสียมีงัวยักตัวครับพ่อ
ครับครับ ผมมีงัวสี่ตัวครับตัวแม่มันแล้วก็ตัวนี้ติดแมนมาอีกตัวหนึ่ง
งัว ครับผม
มันมันเป็นลูกเล่
โอ
บัดมันก็มาออกลูกอีกตัวหนึ่งมันได้เดือนกว่าแม่มันน่ะ
้ ครับผมเอาเหตุการณ์เป็นจังสั้นแหล้วครับงัวเสียอยู่ทง
ครับอันนี้ลูกแรกครับลูกแรก แต่ว่าสมแล้วครับ
คนลักไปขายอยู่ตลาดการช่าง
สมได้ ครับ สมได้เจ็ดเดือนกว่าแล้วนี่
บ้านนี้พ่อค้าซื้อต่อมามีใบซื้อขายนะครับ
ครับ
บ้านนี้เพิ่นมาพ่ออยู่นี่เพิ่นก็ ต้องสืบสาวเล่าเรื่องครับเรื่องนี้เพราะว่าพ่อค้าเพิ่นก็บ่ฮู้ว่างัวลักมาคือกันเอา
ครับครับ
ครับ ต้องเช็ค ต้องเช็คตลาดการช่างนะครับว่างัวตัวนี้ขึ้นรถคันใดมา มีกล้องวงจรปิดบ่นะครับสืบสาวเล่าเรื่อง อันการซื้อขายเป็นผู้ใดเอาไปขาย
ผมก็
เขาสิไม่ซื้ออยู่ครับจะซื้อขาย
ครับครับเพิ่นมีอยู่เพิ่นมีอยู่
เอาคิดว่าน่าสิตามต้นต่อเจออยู่นะครับเป็นกำลังใจให้เด้อครับคุณพ่อครับครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
ครับครับครับขอบคุณหลายๆครับหัวหน้าครับ
นี่แหละครับเหตุการณ์เขากับโมโหกันครับว่าเป็นเป็นงัวลักหรือว่าลักนะครับในห้อยมันเห็นถือกสมราคาเป็นตะไดกำไรมันก็ซื้อครับเป็นธรรมดาการซื้อขายนะครับ ซื้อมาแล้วนะครับมันเป็นงัวลักนะ เอาสืบสาวหาต้นตอนะครับ หลักฐานนี่อาจจะเจอนะครับ ตลาดนัดวารินก็คึกคืนนะครับวันนี้ พอสมควรเป็นนัดแรกนะครับที่เปิดมา พ่อค้างัวก็หลายคนซื้อก็หลายนะครับ เฒ่าแก่ไงก็มีมาหลายคือกันนะครับ ข้าวเมืองงัวแม่ลูกนะครับของอ้ายเพิ่นนะครับเท่าไหร่เท่าไหร่ราคา
ตัวนี้ราคาห้องราคาห้องสี่หมื่นหกครับ
แม่ลูกบ่
แม่ลูก
ไม่ราคาบ่แพงเลย อันงัวไทยกลางหน่อยนะครับลูกงามดี
โตละ ครับเครื่องได้ครับรับประกันทุกอย่างทกถอน
ครับผม
รับประกันให้หมด
เบอร์เบอร์โทรอ้าย
ศูนย์แปดหนึ่ง ศูนย์หกสองห้าเก้าสองหกครับ
บ้านน้ำ
บ้านโนนงามตำบลหลุงละวีอำเภอหนำเกียง
น้ำเกี้ยงนะครับผม งัวไทยกลางแม่บ่ใหญ่ปานไหนนะครับจะใจลูกหนาแห้งลูกตัวผู้นะครับ ซ้ำแม่ล่ะ
เครื่องได้ครับ
เครื่องดำได้ดีนะครับใจลูก บักย่างหนาเลยลูกมันบ่ได้ผสมอีกบ่
มันขึ้นแล้วครับ
ขึ้นอีกแล้วนะครับเอาราคาบ่แพงนะครับตกตัวละสองหน่อยๆต่อรองได้อีกพร้อม
แมน ครับ ต่อรองได้อีกครับ
ขวดใหญ่หนึ่ง
ขวดใหญ่หนึ่ง
<laughs>
ให้แต่ตอนอันนี้โทรมาคุยกันคุยกันได้ครับ
ต้องมาคุยกัน ครับผมเอา
ครับครับ
ทั้งทั้งน้ำทั้งน้ำเกี้ยงบ่
ทั้งน้ำเกี้ยงอำเภอน้ำเกี้ยง
ครับผมเอาขึ้นจังว่างัวถึกหลักกันมาทางบ้านเจ้าบ่
อ๋อก็ถึกอยู่รอบ้านผมนั่นละบ้านน้องบ้าง
บ่
อำเภอน้ำเกี้ยง
โอ้ย
กับผู้ใหญ่บ้านกับประกาศหาอยู่เหมือน
นั่นเอานี่นี่นะครับคนบ้านเดียวกับคนงัวเสียผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่
ครับ ผู้ใหญ่บ้านประกาศอยู่ว่าเทแรกว่าแต่งัวหลุดหลักไปเพราะว่าหลุดไปมันสิไปทางบ้านผมน่ะนะ
อืม เออ
บัดเทนี้เสียเลยบัดเทนี้คุณก็นำหาเพิ่นก็ไปแจ้งความไว้
ครับ เพิ่นบ่ได้ไปหาแต่ว่าการช่างมันงัวหลายเนาะเมื่อวานนี่
แม่นแม่นครับ
ครับผมแต่ว่าเพิ่นซื้อเพิ่นซื้อมาจากการช่างบ่
เพิ่นซื้อมาจากการสั่งเพิ่นว่าเพิ่นซื้อมานะครับงัวหลัก
อ้ายสันนิษฐานว่าเพิ่นสิหาตัวการได้บ่
<laughs> จากว่าแล้วอันนี้โมโหแล้ว มันก็
สืบจากปลายไปหาต้นมีโอกาสพ่อเด้
มีโอกาสพออยู่
ครับมีโอกาสพ่อเพราะว่าซื้อเพิ่นนี่ใบซื้อขายเพิ่นต้องฮู้นะครับ
แม่นครับ ขันบ่พ่อกับผู้ซื้อขายแล้วรับผิดชอบผู้เอามาขายแล้ว
อ้าว
แม่นเนาะ
เออ
<laughs>
ลักษณะแบบนี้เนาะก็เป็นตะ หามีงัวเฮาเลี้ยงอยู่บ้านเนาะ
ครับ
ถ่ายรูปไว้ก็ดีกันเด้
แม่นแม่น
ถ่ายรูปไว้นะครับ
แต่
หรือ
แต่ว่าบ้านผมกับปออยู่เต็มทุ่งเลยครับบ่มีคนลัก
โอ้ คันบ่ถ่ายรูปไว้กัน เอามีดปาดเล็บมันหมายไว้บ่
<laughs> เจ้าก็ว่าไว้
เอาไม้ไว้คือเกือบนี่นะเอานะครับขอบคุณครับไว้ครับ
ครับ ครับ